ตอน intro เพลงสบายๆของคุณเสกนะครับ เริ่มต้นด้วยคีย์ E นะฮะโดยที่สาย 5 ช่องที่2ฮะแล้วก็จะมาบล็อกสาย 4 สาย 3 สาย 2นะฮะบล็อกไว้แต่จะเน้นสายข้างบน พอนิ้วกลางมาดันสาย 6 ช่องที่3ดันนิดนึงครับ สลับกับสาย 6 เปล่า แล้วก็มาดีดสาย 6 เปล่า โดนกับสาย 5 ช่องที่ 2 ด้วยสาย 6 สาย 5ลากยาวนิดหนึ่งแล้วก็มาดีดสาย 1 สาย 1 กับสาย 2อ่ะ สะกิดขึ้น ตื้อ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 3ครั้งดันลง ก็สาย 6 เปล่า เล่นอย่างนี้4ชุด ตอนดิดขึ้นเนี่ยระวังอย่าให้มันโดนสาย 3เนี่ยฮะ เน้นสาย 1 สาย 2แล้วเป็นท่อนโซโล่สาย 2 ช่องที่ 5 นะครับเริ่มสาย 2 ช่องที่ 5 7 9สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 4แล้วก็ดีดสักครั้งหนึ่ง 5 7ถอยหลังมาช่องที่ 2จากนั้นเราก็สไลด์ถอยหลังครับสาย 3นะครับมาช่องที่ 4ตรงไหนก็ได้แล้วก็ถอยมาช่องที่ 4 6ลงมาสาย 2ช่องที่ 4 5 7 9 10สไลด์มา 12แล้วถอยมาอีกเริ่มใหม่ครั้งหนึ่งสาย 2ช่องที่ 5 7 9 4 4 5 7 2แล้วก็สไลด์สาย 4มาช่องที่6นะสาย 4ตรงไหนก็ได้มาถึงช่องที่6แล้วก็ถอยมาช่องที่ 2ลงมาสาย 3มาช่องที่ 4สาย 3นะครับช่องที่ 4สไลด์มาช่องที่6ถอยหลังมาช่องที่ 4แล้วก็สั่นสายนะครับ มาดูท่อนโซโล่กลางครับ คล้ายๆกับเหมือนตอน intro เลยนะครับ สาย 2 ช่องที่ 5 นะครับ 7 9 สไลด์ถอยหลังช่องที่ 4ดีดช่องที่ 4 ครั้งหนึ่ง 5 7 2แล้วเราสไลด์ถอยหลังมาสาย 3ถอยหลังช่องที่ 4 6 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 4 5 7 9 10แล้วก็ดีดช่อง 10 หนึ่งครั้งสไลด์มา 12ถอยมาช่องที่ 5 สาย 2 7 9 4 4 5 7 2แต่จะเป็นท่อนประสานมีกีตาร์ประสานมาก็เล่นเหมือนเดิมครับ ถอยหลังมาใส่ 3 ช่องที่ 4 เมื่อถึงช่องที่ 4 6 สาย 2 ช่องที่ 4 5 7 9 10ก็ดีดช่องที่ 10อีกหนึ่งครั้งมาสไลด์มา 12ถอยมาช่องที่ 9 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 12 11 9 สาย 2 ที่ 12สไลด์จากสาย 1 ช่องที่ 9 มา 11ลงมาช่องที่ 12 สาย 1 11 9 12แล้วก็สไลด์จาก 9 มา 12แล้วนิ้วชี้ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 9 ครับ สาย 1 ช่องที่ 12 11 9 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 12 สไลด์มา 14ถอยมาช่องที่ 12 สาย 2 12 14 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 11 12 นิ้วนางมาช่องที่ 16 สไลด์ถอยหลังมาช่อง 14สายนี้นะครับท่อนกลางครับโอเคนะครับ